วันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของ SMAS นะครับ
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ฉัตรพงศ์ ศาสตรสาธิต สมาชิกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย วันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของ SMAS นะครับ อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคน สนใจแล้วก็เคยได้ยินคำคำนี้กัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วว่ามันคืออะไรนะครับ SMAS คืออะไรแล้วเขาทำอะไรกันนะครับ แล้วก็วิธีผ่าตัดมีกี่วิธีในวงเล็บมันไม่ได้มีวิธีเดียวนะครับ เดี๋ยว วิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับ หลายคนน่ะพูดถึง SMAS ว่า มันคืออะไรนะ แล้วมันพูดถึงกันมากเพราะช่วยในการกระชับใบหน้าตั้งแต่การไม่ผ่าตัดใช้เครื่องมือต่างๆ ใช้พลังงานต่างๆที่มาทำงานกับ เนื้อเยื่อ อันนี้นะครับว่า SMAS เนี่ยว่ามันกระชับขึ้นน่าจะตึงขึ้นหรือผ่าตัดแล้วเขาเข้าไปทำอะไรกับชั้นนี้ SMAS นะฮะมีแต่การโฆษณาแต่อาจจะไม่ได้อธิบายว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมมันตึงขึ้นทำไมมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ SMAS เองคือชั้นกล้ามเนื้อบางๆครับที่อยู่ใต้ผิวหนังนะฮะ รวมไปถึงลำคอด้วยเป็นชั้นเดียวกับกล้ามเนื้อที่ใช้แสดงสีหน้าต่างๆอย่างเช่นกล้ามเนื้อที่ใช้ ยู่ตาใช้หลับตาที่ทำให้เกิด ตีนกาเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อขมวดคิ้วกล้ามเนื้อรอบปากที่เราใช้ ยื่นใช้ปิดปากใช้ ประมาณนี้นะครับหรือว่าอาจจะแผ่มาถึงลำคอด้วยก็จะเป็นกล้ามเนื้อเล็กๆที่อยู่ใต้ผิวหนังที่เวลาเราเกร็งคอแล้วเกิดเป็นแผ่นขึ้นมานั่นเองนะฮะ แต่ว่าหลังจากใต้ชั้นนี้มันจะมีผิวหนังใช่ไหมครับไขมันแล้วก็เป็นชั้น SMAS นะและหลังจากใต้ชั้นนี้จะเป็นกล้ามเนื้อมัดหลักที่ใช้บังคับ ใบหน้าจริงๆต่างๆละอย่างเช่นการยกปากการยิ้มจริงๆหรือว่าการกดปากลงนะฮะหรือว่าการเคี้ยวการโยกกรามอย่างนี้เป็นต้นอันนี้จะเป็นกล้ามเนื้อหลักเป็นกล้ามเนื้อเป็นมัดๆไม่ได้เป็นแผ่นละ คือถ้าเป็น SMAS เนี่ยมันจะเป็นชั้นเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังบางๆชั้นที่ เป็นกล้ามเนื้อยูตากล้ามเนื้อยูปากกล้ามเนื้อเกร็งคอแต่เนี้ยแล้วมันจะมี เยื่อมาเชื่อมกันนะฮะเป็นแผงทั้งหน้าเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนที่เราสามารถดึงได้กระชับมันได้นะครับแต่ส่วนกล้ามเนื้อหลักที่อยู่ใต้นี้มันเป็นกล้ามเนื้อมัดหลักที่มันมีหน้าที่ของมันต่างหากเพราะฉะนั้นเราจะไปอาจจะไปทำอะไรหรือไปผ่าตัดไปเย็บไปดึงไปตัดไปล้างอย่างนี้ไม่ได้ละนะครับเพราะว่ามันจะทำให้หน้าที่มันเสียไปหรือทำให้กล้ามเนื้อมันผิดรูปหรือมันตายไปหน้าก็จะผิดรูปไปนะครับ นี่พออายุมากขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีลักษณะเป็นเหมือนแผ่นห่อหุ้มคล้ายๆกับ เยื่อบุลูกตาที่ห่อหุ้มไขมันแล้วเวลาเราแกะขึ้นแล้วเราเห็นถุงใต้ตาเพราะว่าไอ้เยื่อบุลูกตาเนี่ยมันหย่อนลง กล้ามเนื้อส่วนเนี้ยที่เป็น SMAS เนี่ยมันก็มีความหย่อนคล้อยไปด้วยเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้น พอมันหย่อนคล้อยเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่ามันมีการป่องมีการคล้อยมีการ ห้อยลงนะฮะถ้ายังเป็นไม่มากเราอาจจะใช้พลังงานต่างๆจากเครื่องบางอย่างที่เคยได้ยินอาจจะเป็น Ultra เป็น Ulthera เป็น HIFU เป็นพลังงาน อัลตราซาวด์เป็นพลังงาน RF หรือ Radio Frequency เนี่ยทำให้เกิดความร้อนกับชั้นนี้นะครับ แล้วมันก็จะทำให้เหมือนกล้ามเนื้อมันกระชับขึ้นแต่นี้ถ้ามันไม่มีระยะหรือไม่มี distance ของการหย่อนเนี่ยมันก็อาจจะยังพอจะได้ผลอยู่บ้างนะครับแต่เมื่อเราอายุเยอะขึ้นจริงๆเนี่ยมันเริ่มมีการหย่อนเหมือนผิวหนังที่มันเริ่มมีการหย่อนจริงๆหรือมีระยะเกินเนี่ย ก็อาจจะต้องไปพึ่งของการผ่าตัดที่ต้องไปดึงหรือไปกระชับมันจริงๆนะฮะนั่นก็คือการผ่าตัดดึงหน้าส่วนต่างๆที่ เรามักจะลงไปถึงกล้ามเนื้ออันนี้ด้วยนะฮะโดยเฉพาะ ถ้าเป็นส่วนที่เป็นหน้าใต้ส่วนกลางลงมาถึงล่างจนถึงคอเนี่ยเราจะ ไป สามารถที่จะทำการผ่าตัดกับชั้นนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยกหน้าเฉพาะส่วนบนนี่เป็น mini lift ก็จะเป็นกล้ามเนื้อของกล้ามเนื้อที่ยกคิ้วกล้ามเนื้อขมับตรงนี้มันจะไม่ใช่ SMAS นะฮะอันนี้จะเป็นกล้ามเนื้อหลักซึ่งเราไปผ่าตัดเย็บอะไรไม่ได้แต่ว่าถ้าลงมาถึงชั้นล่างตรงที่มันเป็นใต้โหนกแก้มลงมาอย่างเงี้ยจนถึงกรอบหน้าล่างจนถึงคออันนี้จะมี SMAS ที่แผลเป็นแผ่นแล้วมันเชื่อมกันอยู่ทั้งหน้านะครับอันนั้นเราสามารถที่จะไปทำอะไรกับมันได้ อันนั้นทีนี้หมอทำอะไรกับมันนะครับเมื่อผ่าตัดดึงหน้าชั้นใต้ผิวหนังเราเลาะผิวหนังออกใช่ไหมครับแยกจากชั้นนี้ ผิวหนังกับไขมันนะฮะแยกออกชั้นนี้พอถึงชั้นนี้เนี่ยเราก็ จะมีวิธีที่จะทำอะไรกับมันอยู่หลักๆอยู่3วิธีนะครับโดย วิธีแรกเนี่ยเขาเรียก plication plication คือการเย็บเฉยๆครับเย็บยู่เข้าหากันเหมือนกันไม่ได้เลาะอะไรเพียงแต่ว่าเราเหมือนเอาด้ายไปเย็บสองอันแล้วมัดเข้าหากันเหมือนเชือกผูกรองเท้าอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะเย็บเป็นจุดๆนะฮะผูกเข้าเฉยๆข้อดีก็คือว่ามันง่ายโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงจากการเลาะที่จะต้องไปโดนเส้นประสาทที่เส้นประสาทของใบหน้าเนี่ยมันอยู่ใต้ชั้นนี้พอดีนะครับแต่ข้อเสียก็คืออาจจะไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งของตัวกล้ามเนื้อเองมากนักนะคะไม่ได้เป็นการยกขึ้นแต่ว่าเป็นการกระชับหรือย่นระยะให้มันสั้นลงเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเย็บไม่ดีเย็บกว้างหรือเย็บลึกไปมันก็ไปโดนเส้นประสาทได้เหมือนกันนะครับซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการ ถูกรัดอาจจะเป็นการปวดหรืออาจจะเป็นการอ่อนแรงไปของเส้นประสาทได้เช่นกัน วิธีที่2เขาเรียก SMASectomy SMAS ก็คือ subcutaneous musculoaponeurosis system นะครับที่บอกก็คือว่าเป็น ใต้ผิวหนัง subcutaneous ก็คือใต้ผิวหนังนะครับ musculoaponeurosis system ก็คือว่ามันเป็นเยื่อ หุ้มบางๆบวกกับเยื่อกล้ามเนื้อด้วยนะครับเป็นระบบของมัน อันนี้ SMASectomy จะทำการยกขึ้นเลาะขึ้นแต่ดึงมาแล้วตัดส่วนเกินออกเหมือนกับเวลาเราดึงผิวหนังแล้วตัดผิวหนังออกแล้วเย็บขอบที่เหลือเนี่ยชนกับ ขอบเดิมที่เรายกขึ้นมานะฮะเหมือนกับการตัดผิวหนังนั่นข้อดีคือมีการยกเปลี่ยนตำแหน่งเหมือนกันแต่ว่าตัวกล้ามเนื้อ SMAS นั้นจริงๆแล้วตามงานวิจัยเนี่ยแล้วก็ที่หมอเห็นเองทุกวันเนี่ยส่วนที่หนาและแข็งแรงจริงๆก็คือส่วนด้านข้าง ด้านข้างตรงขอบตรงนี้นะครับที่เป็นด้าน lateral หรือด้าน ข้างสุดของกล้ามเนื้อประมาณ1ใน3ของระยะทั้งหมดเนี่ยส่วนนี้จะหนาและแข็งแรงที่สุดพอส่วนกลางๆเนี่ยมันจะเริ่มบางนิดนึงนะฮะแล้วก็ตอนปลายนี่ก็จะอาจจะหนาขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ส่วนที่บางที่สุดคือแถวแถวแถวตรงกลางเนี่ยนะฮะ ทีนี้พอเราถ้าเราทำ SMASectomy คือยกแล้วตัดส่วนเกินออกเนี่ยมันจะทำให้ส่วนที่แข็งแรงถูกตัดออกนะครับอันนี้เวลาเราเย็บเนี่ย หมออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ การทำ SMASectomy ไม่ได้ผิดนะครับเพียงแต่ว่าการเย็บระยะไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อที่ส่วนที่บางลงทำให้แรงดึงหรือ pulling force เนี่ยมันลดลงนะฮะมันทำให้การกระชับนั้นได้ไม่เต็มที่ ส่วนอันที่3เนี่ยเทคนิคที่ 3 ที่คุณหมอใช้นี่ก็คือเป็นลักษณะของ SMAS lift lift คือการยกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการเลาะชั้นนี้ลอยออกจาก เนื้อเยื่อข้างใต้ซึ่งเนื้อเยื่อข้างใต้เนี่ยจะมีถ้าด้านข้างมันจะมีต่อมน้ำลายหรือต่อมพาโรติดบังไว้แต่หลังจากหน้าตักต่อมพาโรติดตรงเนี้ยทั้งหลายแหล่เนี่ยจะ ใต้กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเป็นเส้นประสาทคู่ที่ทั้งหลายที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อใบหน้าหรือคู่ที่7เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลาะไม่ดีเนี่ยเราเกิดโดนเส้นประสาทนี่ก็จะทำให้หน้าเบี้ยวได้นะฮะเพราะฉะนั้นจะต้องเห็นด้วยตาแล้วก็ไม่ทำลายเส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ความชำนาญในการเลาะแต่ว่าการ SMAS lift เนี่ยก็คือเรายก แล้ว ดึงขึ้นแล้วเปลี่ยนที่ตำแหน่งจากอาจจะเคยที่มันเคยอยู่ตรงนี้เราอาจจะกลับไปเย็บไว้ด้านหลังยึดกับ fascia หรือว่าเนื้อเยื่อแข็งแรงของหลังคอด้านบนเราก็จะมียึดกับเนื้อเยื่อแข็งแรงที่เป็นเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อของตัวขมับเองนะฮะ ก็จะทำให้ ยังคงลักษณะไอตัวส่วนที่แข็งแรงของกล้ามเนื้อด้านข้างไว้นะฮะแล้วก็แรงดึงเนี่ยมันจะค่อนข้างกระชับแล้วมันทำให้เราสามารถห่อหุ้ม ไอ้ส่วนที่มันป่องออก ของใบหน้าส่วนล่างอาจจะเป็นต่อมน้ำลายนะครับอาจจะเป็นเนื้อเยื่อตรงนี้ที่มันห้อยเนี่ยมันทำให้เกิดแรงห่อตึงขึ้นไปได้จริงๆนะฮะ อันนี้เป็นเทคนิคที่หมอใช้หมอเลือกใช้การทำ SMAS lift นะครับแต่ว่าหมอบอกก่อนว่า plication กับ SMASectomy เป็นวิธีมาตรฐานนะครับที่สามารถทำได้ซึ่งแล้วแต่ความ ถนัดแล้วก็การใช้แล้วก็ประสบการณ์การใช้ของหมอแต่ละท่านไม่ได้ผิดนะครับอันนี้บอกหมอบอกไว้ส่วนตัวว่าหมอใช้วิธีไหนนะฮะ มันก็จะแต่วิธี SMAS lift เนี่ยโอเคมันอาจจะยากนิดนึงมันต้องรอค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็ต้องระวังเรื่องเส้นประสาทให้มากนั่นเองนะฮะก็จะเห็นได้ว่าการยก SMAS นั้นทำได้หลายแบบนะครับแต่หมอไม่ได้บอกแล้วว่าวิธีไหนมันเป็นแบบวิธีที่ถูกต้องนะฮะ อันนี้ก็จะได้เป็นความรู้ว่า เผื่อเพื่อนๆคนไข้ทั้งหลายอาจจะพอหมอพูดถึง SMAS เนี่ยจะได้มีการคุยกันถึงว่าใช้วิธีไหนอะไรยังไงแล้วก็เหมาะกับเรายังไงนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งที่หมอลงลึกให้นะฮะก็ทุกอย่างเป็นวิธีผ่าตัดสากลทั้งนั้นนะครับ แต่ประชาชนจะได้มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองจะทำนั่นเองนะฮะ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยมีอะไรคอมเมนต์ก็ ส่งคำถามมาได้อีกนะครับแล้วก็โอกาสหน้ามาเจอกัน ก็หวังว่าคลิปหมอจะมีประโยชน์ก็ฝากแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็โอกาสหน้ามาเจอกันอีกครับสวัสดีครับ
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง